คุณผู้ชมคะวันนี้มีการชี้แจงมาจากทางเจ้าหน้าที่นะคะจากเหตุสลายการชุมนุมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วมีผู้สื่อข่าวจากบางสำนักนั้นถูกกระสุนยางยิงเข้าที่ศีรษะตำรวจได้ชี้แจงเรื่องนี้แบบนี้ค่ะ
ในกรณีดังกล่าวนี้นะครับได้มีผู้สื่อข่าวช่องแปด นะครับได้ วิ่งเข้าไปทำข่าวในซอยนั้น นะครับซึ่งในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ กำลังวิ่งติดตามไปและเข้าทำการจับกุมได้ส่งสัญญาณ นะครับว่าจะใช้กระสุนยาง นะครับเจ้าหน้าที่ ผู้สื่อข่าวได้ก้มลงหลบกระสุนยางกระสุนเลยพลาดไปถูกบริเวณศีรษะสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอแสดงความเสียใจ นะครับ กับนักข่าวน้องนักข่าวผู้นั้น
ค่ะทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ยืนยันว่าตอนนั้นเนี่ยมีการให้สัญญาณด้วยการตะโกนบอกก่อนที่จะยิงกระสุนยางซึ่งผู้สื่อข่าวก็ทราบและก้มหลบนะคะซึ่งทีมข่าวของเราได้ติดต่อไปที่นางสาวพนิตนาฏ พรหมบังเกิดผู้สื่อข่าวที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้เธอบอกว่าก่อนจะถูกยิงเธอปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่บริเวณแยกถนนข้าวสารนะคะซึ่งตอนนั้นมีผู้ชุมนุมคนหนึ่งขว้างปาขวดใส่ตำรวจแล้วก็พยายามจะวิ่งหลบเข้ามาในกลุ่มสื่อมวลชนกับประชาชนที่อยู่บริเวณนั้นแต่ตอนนั้นก็มีกลุ่มประชาชนช่วยกันไล่ผู้ชายคนนี้ออกไปแล้วต่อมาตำรวจที่อยู่ตรงจุดแยกคอกวัวก็หันมาและเริ่มยิงกระสุนยางใส่โดยไม่มีการให้สัญญาณหรือว่าแจ้งเตือนก่อนค่ะซึ่งเธอก็ยืนยันว่าตอนที่ถูกยิงเนี่ยยังคงยืนอยู่ไม่ได้ก้มหลบตามที่ทางตำรวจให้ข้อมูลเพราะว่าไม่รู้ว่าตำรวจจะยิงเข้ามาใส่กลุ่มนี้นะคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็มีเพียงสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการชุมนุมไม่ทราบว่าเหตุใดเจ้าหน้าที่จึงให้ข้อมูลแบบนี้เพราะว่าไม่เคยเข้ามาพูดคุยหรือว่าสอบถามข้อเท็จจริงจากตนค่ะ
จับกลุ่มผู้ชุมนุมอย่างต่อเนื่องนะครับ นะฮะ แล้วก็ ลักษณะของปืนยางนะฮะกระสุน
ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยโดยบอกว่าสื่อต้องหลบออกมาเพราะว่าทุกประเทศก็ใช้วิธีนี้เพื่อให้ผู้ชุมนุมอยู่ในพื้นที่ที่กำหนดถ้ารัฐบาลไม่ทำก็จะถูกร้องเรียนจากประชาชนว่าไม่ดูแลการใช้ความรุนแรง และล่าสุดทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกว่าเย็นวันนี้จะประชุมกับทางตำรวจนครบาลเพื่อทบทวนแผนการปฏิบัติงานค่ะแล้วก็บอกว่าหากที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่มีการกระทำเกินกว่าเหตุก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ